ตาหยีขี่ yak เท่จริงเลยสวยมากดูวิวข้างหลังดิ
ใครจะคิดว่าอินเดียจะมีสถานที่สวยๆ เยอะแบบนี้ Viewfinder รวมกันมันกว่าสู่อ้อมกอดของหิมาลัย EP นี้ จะพาพวกเราทุกคนไปเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยว ในดินแดนบนเทือกเขาหิมาลัย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียที่มีชื่อว่า Sikkim
ไม่
อ้าว ขึ้นมาก่อนคนแรกเลยนะครับ
พี่ต้นน้ำครบไม่ใช่เหรอ ก็ไม่รู้ผมเห็นการพยักหน้าผมก็อ่ะครบแล้วผมก็ไป
เฮ้ยให้ผมลงไปตามช่องเมื่อกี้มาที่เราหลงอ่ะ เอ้ย มาถึงก็หลงแล้วเนี่ย
เป็นครั้งแรกที่มาเติมน้ำมันในอินเดียครับเขาใช้น้ำมันหมูหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ
คนที่เนี่ยขับเยี่ยมาก
อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้รีบบอกนะครับทุกคน ไป
ไม่ต้องมันจริงขนาดนี้ก็ได้นะ
Very nice.
Viewfinder รวมกันมันกว่า at Sikkim ครับ เย้ คือทริปนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตามหา yak ที่ Sikkim
yak หรือควายครับ
อะไรฮะภารกิจของเราคือพาตาหยีไปโอบกอดหิมาลัยแล้วก็ไปขี่ yak
ตอนนั่งเครื่องบินมาผมเห็นแล้วนะครับคุณบุริ
คุณเห็นอะไรฮะ เฮ้ยคุณเห็นเมาท์เอเวอเรส
ด้านซ้ายผมเห็นมาตลอดทางเลยครับโอ้โหสวยงามครับ
ใช่
ผมก็นึกว่าหนาว ผมก็เลยเตรียมใส่เสื้อลงมาเลยร้อนสัส
คือ Sikkim เนี่ยมันเป็นรัฐที่เราแบบยังไม่เคยไป เดี๋ยววันนี้เราจะต้องพาตาหยีขึ้นไปพิชิตให้ได้
คุณรู้เปล่าครับว่า Sikkim เนี่ยมันเป็นดินแดนของอะไร
ของอะไรครับ
มันเป็นดินแดนของหมีแพนด้าแดงครับคุณภูริ
โอ้โห จากบ้านทำจริงเหรอฮะ หมีแพนด้าแดงหน้าตาเป็นยังไงครับหน้าตามันเป็นยังไง
นี่ต้องมีตัวประกอบครับ
หน้าตาเป็นยังไงหมีแพนด้าแดงน้องฝนเป็นหมีแพนด้า
ยิ้ม
EP นี้เราหาเช่ารถ อันนี้รุ่นอะไรครับพี่เอกใช้ประจำ
Enfield ครับผม
Royal Enfield นะ
Himalayan
Himalayan ก็มาอินเดียก็จะเป็นรถอันนี้นี่ค่าเช่าวันละ20 เหรียญอ้าวพี่ต้นไปไหนอะคุณไม่ขี่คุณขี่คันไหน วันนี้คุณขี่คันนี้เหรอ
เฮ้ยวันนี้
คือรถประจำรถ
วันนี้ผมนั่งรถ
ประจำรถ
นี่รถพ่อตาคุณ
คุณขี่นี่มาเที่ยวมอไซค์แล้วไม่นั่งรถได้ไง คุณนี่เอาง่ายเลยนะเนี่ย พอรถมา8เนี่ยผมรู้ว่าคุณยิ้ม
แน่นอน
ผมรู้ว่าคุณยิ้ม
แน่นอน
ไม่มีบ่น
ผมเลือกรถไว้คุณก่อนเลย ผมดึงกุญแจไปแล้วคุณแม่งต้องขี่คันนี้
หัวแม่งหนักขนาดนี้ รถพี่แม่งรักผมจริงๆ
แน่นอน คุณต้องขี่อ่ะ เพราะว่าคุณเป็นหัวหน้าทัวร์
คืออันนี้ 22 เหรียญค่าเช่าวันหนึ่ง
รถอะไรเนี่ย
ฮีโร่
Hilux
ฮีโร่ต้องถามการ
ฮีโร่นี่เมื่อก่อนเขาเป็น OEM ให้กับ
Honda
Honda ครับ แล้วก็เขาก็ออกมาเปิดแบรนด์เองชื่อฮีโร่ครับ
ก็คือขโมยเทคโนโลยีของ Honda มาใช้ทั้งหมด
ใช่ แล้วดูครับเขาเอารถใหม่มาให้เราครับสุดยอดพลาสติกยังไม่แกะเลยครับ
รถนี่วิ่งมาไม่น้อยมาก
รถเช่าอย่างที่บอกว่าเรากดเข้าไปดูในเว็บนี่แหละ มันก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมา ซึ่งผมก็เลือกเช่ากับบริษัทบริษัทหนึ่งแหละ แต่ทีเนี้ยเราก็บอกเขาว่าหารถมาให้เพื่อนๆนั่งด้วย ซึ่งเป็นรถ service แล้วก็มีรถขนกระเป๋ามาด้วยมีไกด์มีช่างอะไรเงี้ยไปมาๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่วันละ 20 เหรียญหรอก มันก็จะกลายเป็นวันละสักประมาณ 40-45 เหรียญ พอหารกันไปแล้วเนี่ยมันก็รวมกับการ service ด้วยอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยววันนี้เราไปให้ถึงเมืองกังต็อกก่อนนะครับ เมืองกังต็อกเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองหลวงของรัฐสิกขิม รัฐสิกขิมเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนติดกับเนปาลติดกับทิเบต ติดกับภูฏาน แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยจะติดกับรัฐเวสต์เบงกอลหรือเบงกอลตะวันตกที่เราอยู่ตรงเนี้ยชื่อเมืองบาโดกราเราบินจากเมืองไทยเนี่ยมาทางกาลกาตาหรือเดลีแล้วก็ต้องบินต่อมาที่เมืองบาโดกราเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางเข้าไปในสิกขิม แล้วถ้าเราจะไปในจุดที่มันอยู่สูงๆมากๆเนี่ยมันต้องทำเหมือนที่ผมทำที่สนามบินก็คือขอ RAP permit Restricted Area Permit ก็คือโซนที่เป็นแบบสวยๆงามๆทั้งหลายเนี่ยต้องขอ permit ก่อน บางโซนเราไปได้ บางโซนเราไปไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปให้ถึงเมืองกังต็อกกันก่อนออกเดินทางดีกว่าไป ไปครับ
รวมกันมันกว่าสิกขิมตอนนี้เรามาขี่มอเตอร์ไซค์กันที่สิกขิมแล้วไอ้หมีขี่มอเตอร์ไซค์อินเดียครั้งแรก
ฟังนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่มาเติมน้ำมันในอินเดียครับ ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันเดินยังไงเขาใช้น้ำมันหมูหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ
น้ำมันก่อนเลยอันดับแรกรถก็มาแบบว่าน้ำมันแห้งเลยครับ เดี๋ยวเราจะคืนเขาแบบน้ำมันแห้งแบบนี้บ้างทีนี้ขึ้นว่า 4 ชั่วโมงนะ 120 กิโลนะครับ ไปกังต็อกก็ไม่รู้ว่ารถติดไม่ติดอะไรยังไง แต่ก็จอดเที่ยวไปอะไรไปชิวๆวันแรกกับเบาๆก่อน แต่เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าทริปนี้เราจะได้เจอเหตุการณ์อะไรตื่นเต้นกันบ้าง
ต๊อกกังต๊อกรวมกันมันกว่า คุณเป็นคนแก่คนแรกนะ ที่มาขี่มอเตอร์ไซค์ที่สิกขิมจากเมืองไทยอ่ะ
ผมจะลงกินเนสบุ๊ก
พวกเราออกเดินทางจากบาโดกาครับผ่านเมืองซิลิกูรีซึ่งอยู่ในรัฐเบงกอลตะวันตกการสัญจรไปมาบริเวณนี้ค่อนข้างแน่นมากๆเลยทีเดียว วัฒนธรรมการขับขี่ของคนที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์อินเดียเลยครับจะขับขี่กันแบบไร้กฎระเบียบที่นี่เขาจะบีบแตรกันเสียงดังและบีบแตรกันตลอดเวลาครับอันนี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมการขับขี่บนท้องถนนของประเทศอินเดียเลยเขาจะไม่โกรธกันนะครับเป็นการส่งสัญญาณบอกกันว่าเรากำลังจะมา ไปตามถนน National Highway หมายเลข 10 ผ่านเขตป่าสงวนของรัฐเวสต์เบงกอลขึ้นไปตามแนวของแม่น้ำทีสถาน เส้นทางนี้นะครับจะเป็นเส้นทางหลักที่จะข้ามขึ้นไปในรัฐสิกขิมครับ
ถนนที่นี่นะครับเนี่ยถ้าดูที่พื้นเนี่ยนะฮะมันจะมีหินครับเขาจะเอาหินมาเรียงไว้ในการลาดยางของเขานะเพื่อให้รถที่ขับขึ้นเขาเนี่ยมี traction มากขึ้นมีการเกาะถนนมากขึ้นเป็นหินเป็นก้อนเล็กๆเลยเอามาปูอยู่ในพื้นเลย ถนนที่นี่จะไม่เรียบ 100% นะมันจะมีแบบคล้ายๆเขาทำร่องถนนไว้ให้เกาะถนนดีขึ้นด้วยอ่ะเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญานะ
ตาหยีครับ หลังจากคุ้งน้ำนี้ไปเราจะเข้าเขตสิกขิมแล้วครับ มาตั้งนานยังไม่ถึงสิกขิมเลย คือตรงนี้เราเป็นจุดสุดท้ายของเวสต์เบงกอลละข้ามไปนี้จะเข้าสิกขิมละเราต้องไปเช็คอินวีซ่าก่อนกี่โมง
พาสปอร์ตมา stamp stamp stamp
ถูกต้อง ต้นหว่องเดี๋ยวต้นหว่องอยู่ตรงนี้เป็นที่ไว้ให้ต้นหว่องหน่อย
เดินทางเข้าไปในเขตของรัฐสิกขิมแล้วเนี่ยเราต้องจำเอาไว้นะครับว่าห้ามบีบแตรโอ้โหมันมีแบบนี้ในอินเดียด้วยเหรอเพราะว่าคนที่นั่นนะครับเป็นชาวพุทธวิถีการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเขาก็จะรักสงบฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบีบแตรก่อนที่เราจะเข้าสิกขิมเนี่ยนะครับพวกเราทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเราจะต้องทำเรื่องขอวีซ่าก่อนนะครับซึ่งเป็น Inner Line Visa หรือว่าที่เขาเรียกว่า Restrict Area Permit ครับเพราะรัฐสิกขิมเนี่ยนะครับมีพื้นที่ที่เป็น Restrict Area หรือว่าพื้นที่อ่อนไหวทางความมั่นคงของเขาที่เป็นรอยต่อของชายแดนประเทศจีนภูฏานเนปาลแต่ส่วนใหญ่แล้วบริเวณชายแดนที่ติดกับประเทศจีนเนี่ยจะเป็นเขตที่อ่อนไหวมากๆนะครับเขาไม่ให้นักท่องเที่ยวอย่างเราเข้าไปเลยเพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสายลับ ฉะนั้นการจะเดินทางเข้าออกตามจุดต่างๆของรัฐสิกขิมเนี่ยเราจะต้องทำการขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสิกขิมแล้วครับ เราก็ต้องมาสแตมป์พาสปอร์ต แล้วก็เอาไอ้ใบ wrap เด็ก wrap ก็คือ Restrict Area Permit เราจะต้องไปสแตมป์พาสปอร์ตนะครับ ก็คือเขาบอกว่าบาง area ของสิกขิมเนี่ยชาวต่างชาติเข้าไม่ได้เลย อย่างกูรูดองมา lake ที่สวยที่สุดเลย อยู่ทางด้านบนสุดเลยลาเชงไป หรือว่าทางนาตูลาพาสซูลุกถนนยึกยือยึกยือที่เขาลงรูปกันสวยๆเนี่ยตรงนั้นชาวต่างชาติก็เข้าไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าสุดตรงไหนที่ชาวต่างชาติหน้าอย่างเราเนี่ยจะเข้าไปได้นะครับ
He's superstar in Thailand. You know that? You know that?
This is Super Thailand.
Superstar in Thailand. Oh.
He's kidding. He's the one, the superstar.
No, not me, not me. He, my brother.
This
Star.
Do you have an application YouTube? You search Viewfinder Thailand and you subscribe.
ตอนนี้เรากำลังจะหลอกให้คนที่สิกขิมนะครับ Subscribe เพจของพวกเรานะครับ Viewfinder ได้ไปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องหาแฟนคลับต่างชาติ คือตอนนี้เราไม่เน้นตลาดไทยแล้วนะครับ
เราต้อง go inter
ใช่ เพราะว่าตลาดไทยเราล่มสลายไปแล้วครับ
จากจุดที่เราเช็คอินวีซ่านะครับที่โคเนี่ยไปที่กังต็อกที่เป็นเมืองหลวงของสิกขิมเนี่ยมันประมาณ40กว่ากิโล ถึงแล้วครับกังต็อกเมืองหลวงของสิกขิม โอ้ใช้เวลาเดินทางทั้งวันเหมือนกันนะ มาถึงกังต็อกนี่รู้สึกถึงความหนาวเย็นเลยครับโอ้เมืองสวยมากเลยอะใหญ่มากเลยกังต็อก เมืองอยู่บนหน้าผาเลย ว้าวใหญ่ใหญ่ใหญ่
ถึงแล้วกังต็อกเมืองหลวงของสิกขิมไม่เหมือนกับที่คิดไว้นะคิดว่ามันจะเล็กกว่านี้แต่นี่มันเป็นเมืองใหญ่มากอ่ะมันความรู้สึกเหมือนกับถ้าใครได้ย้อนดูตอนที่เราไปอินเดียที่เราไปปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราจะไปเมืองชื่อคาวปาตรงนี้คล้ายๆกัน feeling คล้ายๆกันคือยังไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบภูเขาที่แบบโล่งๆหินๆเหมือนคาซ่าแต่ยังเป็นแบบป่าๆต้นไม้ต้นไม้หน่อยแล้วมาถึงแบบนี้แล้วนะโอ้โห ขอรวมกันมันกว่าให้คลายเส้นสักกึดนึง ไม่ไหว ไม่ไหวจริง ขับรถนานสนุก มันแต่ว่าเหนื่อยเหมือนกันนะไปดูตาหยีดีกว่าว่าไหวป่ะ
Namaste. Namaste.
ต้องห่างใหญ่กว่านี้หน่อยมีซีแมน
Thank you.
5 ดาวอยู่ข้างๆแล้วคนละ3,000
เหมือนกันเลย
เสือกกดผิด
เป็นการต้อนรับของคนที่นี่นะครับแล้วก็ได้รับว่าเราขี่ขึ้นมาถึงที่นี่โดยสวัสดิภาพครับ
1,700 1,700ใจด้วย
ขับรถมาเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
แมลงเต็มเลยดิ
กลางคืนไง ไม่ไหวเลยแล้วพี่หลงออกจากกลุ่มไงพี่ก็เลยมาช้าไปหน่อยคือแบบ มันก็เลยไม่ค่อยไหว Local tea. Very nice.
มาสิกขิมหรือกังต็อกเนี่ยจองโรงแรมใน Agoda ได้เลยแล้วก็มีโรงแรมตั้งแต่แบบเกสต์เฮาส์ดาวเดียวไปจนถึง5ดาวเมื่อกี้ขับผ่านตึกๆมาเนี่ยเป็นแบบห้องสวีทเป็นแบบวิลล่าคล้ายๆอย่างนั้นก็มีนะที่นี่เป็นเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะห้องคืนละ 3,000 บาทที่ สิกขิม ห้องของเราก็โอเคนะเป็นเตียง King Bed นะครับไซส์ค่อนข้างโอเคราคาประมาณ 5,000 ถึง 6,000 รูปีก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทโอ้มีน้ำร้อน โอเค ค่อนข้างดูสะอาดสะอ้านมีแชมพูอย่างดีให้คือทริปนี้จองเองทุกอย่างตั้งแต่ห้องพักมอเตอร์ไซค์ไกด์ทัวร์คนที่เขามาดูแลเราที่ฝั่งสิกขิมเนี่ยค่อนข้างโอเคนะวันแรกก็ราบรื่นดี
รวมกัน
มันกว่า
ขอทดลองเรื่องไข่เทฟองใส่แก้วให้กูก่อน เย็ดแม่เบาหวิวเลยอะ
มีคนถามผมว่าคุณมาขี่มอเตอร์ไซค์คุณมีไกด์อินเดียไหมผมชี้ไปพี่เอกไม่บอกโอเค
บอกว่าคุณมาจากไหนไทยแลนด์ no no you อินเดีย
ไม่มีอะไรเลยนะ
หนึ่งสองสาม
ไปไป เย่ เย่
ไม่ต้องมันจริงขนาดนี้ก็ได้นะ
กันมันกว่า
เมืองกังต็อกครับดูสิครับมันมีเมืองที่มันถูกพัฒนาจนเจริญไปหมดแล้วว่าคล้ายๆกับเมืองชิมลาที่เราไปมาที่รัฐหิมาจันตรงนี้กังต็อกเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงของสิกขิมฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นเมืองที่แบบมีความเจริญไปหมดแล้วเมืองที่หน้าตาเหมือนเมืองอินเดียทั่วไปก็จะเป็นตึกแล้วก็มีหลังคาหลายๆสีอย่างเงี้ยครับอยู่ทั่วไปหมดแต่ว่าความเป็นสิกขิมที่เป็นคนที่แบบเผ่าพันธุ์พิเศษที่ไม่ใช่เหมือนคนอินเดียเนี่ยก็อาจจะยังหลงเหลือให้เราเห็นอยู่เวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนเราก็จะเห็นผู้คนที่หน้าตาไม่ได้เหมือนกับคนอินเดียทางด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยครับเป้าหมายของผมในวันนี้แล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยเราก็จะขึ้นไปให้ถึงทะเลสาบฉางโกหรือว่าโซโมเลกทะเลสาบฉางโกเนี่ยจะอยู่ที่ความสูงบริเวณ 3,700 เมตรนะครับตอนนี้เราอยู่แค่พันกว่าเองเราจะต้องขึ้นไปทางตะวันออกของสิกขิมก็คือ East สิกขิมเนี่ยซึ่งเมืองกานต็อกและทะเลสาบฉางโกเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฮอตฮิตมากๆของคนอินเดียครับคือคนอินเดียเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบนะครับกางต็อกเนี่ยเหมือนเชียงใหม่เขามีวันหยุดวันว่างหรือมี holiday ของเขาเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเที่ยวที่กางต็อกที่สิกขิมแห่งนี้แล้วหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่เขาจะต้องไปให้ได้ก็คือทะเลสาบฉางโกซึ่งเราจะไปกันในวันนี้คิดว่าน่าจะได้เจอกับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเพราะว่าเรามาในช่วงที่เป็นแบบวันหยุดของคนอินเดียพอดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามาเที่ยวเรามาแบบพักผ่อนนะเราก็ไปเรื่อยๆครับ คุณตาหยีชุดของผมนี่มันเป็นชุดแรกของโลกนะครับคุณเห็นไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือชุด Touratech Ultimate Companero ที่หนึ่งของโลกเลยนะที่หนึ่งของโลกเลย
จับแล้วได้จับแล้ว
รูปไลท์ได้คืออันนี้เขาบอกว่าอะไรมาเจมส์ ดูแลปกป้องเราเหมือนเสื้อหนังกันน้ำกันหิมะมีช่องระบายลมเกิน14ช่อง
จริงงี้
ใช่นี่
ว่าไปแล้ว
นี่อันนี้ปุ๊บเปิดปุ๊บรับลมเข้ามาตรงนี้มาปั๊บเข้าขาเปิดปุ๊บตรงนี้ปั๊บนี่ตรงนี้รับลมเข้าแขนตรงนี้รับ
อุ้ยดีอ่ะอ๋อนี่อ๋ออ๋อไม่ต้องเปิดหมดใช่ไหม
ตรงนี้ก็รับยาว ไม่ต้องเปิดหมดถ้าร้อนก็ใส่อย่างนี้อยู่แต่ว่าอันนี้ปุ๊บเวลาเราเริ่มหนาวปุ๊บเราลูดขึ้นมาได้เลย
อ๋อดีว่า
อันเนี้ยแล้วก็กระเป๋าเยอะ
แสดงว่าเขาคิดจากการใช้งานมาแล้ว
ใช่เดี๋ยวไป test กันว่าชุด Companero Ultimate ของ Touratech เนี่ยเป็นยังไง
ไม่
อ้าว ขึ้นมาก่อนคนแรกเลยนะครับ
อ้าว
พี่ต้นน้ำครบไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ผมเห็นการพยักหน้าผมก็อ่ะครบแล้วผมก็ไป
ผมกับไกด์แล้วไกด์ก็ผม
เฮ้ยให้ผมลงไปตามช่องเมื่อกี้ไหมที่เราหลงอ่ะ
ผมไปภูฐานมาครับทุกคน ไปไหนมาก็เขาให้ผมนำใช่ไหมครับไอเราก็มาถึงปุ๊บเจอสามแยกอ้าวเลี้ยวซ้ายดีกว่า แต่ก็พยายามถามเขาว่าไปเล็กยังไงมันก็พยายามจะชี้มาครับก็มาถูกทางแล้วครับสุดยอด
เรียกได้ว่ามี skill การเอาตัวรอด
เอาตัวรอดใช่ไหม
เห็นไหมครับว่าบลูทูธสำคัญการที่ให้โหลดแผนที่สำคัญขนาดไหน
ครับผมผมเคยมาที่นี่มาก่อนนะครับ
ไหนพ่อของฝากจากภูฐานแล้วครับ
อะไรนะครับ
ของฝากจากภูฐาน
เดี๋ยวเอาครับ
เฮ้ยผมต้องคอยประกบคุณพ่อป่ะครับเนี่ย เฮ้ย มาถึงก็หลงแล้วเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเจมหลงคนแรกนะเนี่ยตาหยีหลงแล้วเนี่ยสวยเหมือนกันเนี่ย
ข้าหงทหารเยอะเลย
เหรอ
เอ๊ะขี่ไปเอ๊ะไม่ใช่ละไม่มีคนตาม
ตรงนี้สิค่อยเป็นสิกขิมหน่อยค่อยสวยหน่อยคือขึ้นมาตรงนี้แบบบ้านเรือน บรรยากาศค่อยดูแบบวิวสวยหน่อย น่าขับขี่หน่อยแล้วก็รถไม่เยอะครับรถน้อย
จุดหมายการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะต้องเดินทางไปให้ถึงทะเลสาบฉางโก เส้นทางที่เราเดินทางขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่า East Sikkim เราจะอยู่บนถนนชวาฮลาลเนรู มีจุดให้เราจอดชมวิวตลอดเส้นทาง และบอกได้เลยครับว่าเป็นถนนที่เส้นทางสวยมากๆ
สวย สวยมากเลยพี่ต้นเอาเร็ว สวยสวย อย่างนี้ค่อยคุ้มค่ากับการมาหน่อย โอเคอินเดียโอเค
อินเดียโอเค
วันนี้ก็จะมีร้านค้าเหมือนกับที่เราไปตามดอยบ้านเราเลยนะเส้นทางเป็นไงครับพี่ใหญ่มาครั้งแรก
โอเคครับดีมากครับ
ขับรถที่อินเดียครั้งแรกเป็นไงพี่เบิ้ม
เยี่ยมนะครับอากาศโคตรดี
โคตรชอบเลยนะ
ครับชอบเลย
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว หมอกหนาแล้วตอนนี้หมอกหนักเลยครับ เราเหมือนมาอยู่ในเมฆแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะอยู่ในเมฆอยู่ในหมอกอยู่ในหิมะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงโอ้โหตอนนี้มองแทบไม่เห็นอะไรละ ตอนนี้ เราขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับจะเข้าสู่จุดที่เป็นฉางโกพาสแล้วนะครับฉางโกพาสเนี่ยปกติก็จะมีแบบเหตุการณ์แบบดินถล่ม หิมะถล่มค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวเราดูกันว่าวันนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาเขียนเลย avalanche area ก็คือเขตที่มีหินตกมามีหิมะตกลงมา มีอะไรตกลงมาจากผนังนะครับเราห้ามหยุดเลยในช่วงนี้นะครับต้องไปเรื่อยๆ
เรามาจอดร้านกลางทางครับ เพื่อจะกินอาหารง่ายๆนะ มีมาม่าไวๆเช้าเหม็น แล้วก็พวกโมโม่ Yes, can we have momo and then
เฉาหมิ่น
chow mein?
ถูกต้อง
ตอนนี้รู้สึกว่าหัวใจไม่ปกติ ก็มันสูงนะ น่าจะ 3,000 กว่า 3,200 ค่อยๆหายใจละ มีอาการนิดๆใจวิววิวๆอยากให้ดูความสวยงามตรงนี้นะฮะทานน้ำตกที่ไหลลงมาจากภูเขาหิมะอันเนี้ย สวย สวยนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ได้สวยขนาดนี้นะ แต่วันนี้ถือเป็นวันที่สวยเลย ไม่ได้ โจโมเฮกอยู่ตรงโน้น เราต้องไปให้ถึงแต่ว่าแวะเติมพลังก่อน ก็จะมีร้านข้างทางเหมือนที่อินเดียทั่วไปครับ มีโมโม่ก็คือเกี๊ยวทอดเฉาเหมียนก็คือพวกมาม่าผัดอะไรเงี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ที่อินเดียเพราะไอ้ไทยนี่แหละ จะไปไหมไปไหม
Behind the car. Alright, let's go. Yeah, alright.
กูไม่รู้ว่ามึงจะส่ายหัวเพราะว่า
ส่ายหัวแปลว่า yes
มึงไม่โอเค
ไม่ส่ายหัวอย่างนี้แปลว่าใช่ จะได้จำไว้ใช่ จุดตรงนี้เป็นค่ายทหารนะ เราจะขึ้นไปฉางโกเล็กแล้วข้างหน้า ขาข้างหน้านะครับนี่เห็น yak มากขึ้นแล้ว yak เยอะแล้ว Yak ฮัลโหล yak yak เฮ้ยมันเข้าไปติดปะวะน่ะ มันจะถอนป้ายเหรอ ไอ้เหี้ยมันถอนป้ายอ๋อมันคัน หน้ามัน โอ้ สวยนะนี่ดูดิดูดิ สวยว้าวมีธงมนตราแล้วก็น้ำตก สวยมากเลย ทะเลสาบฉางโกเนี่ยก็จะอยู่สูงประมาณ 3,700 กว่าเมตรนะครับ อยู่สูงมากๆนะฮะแล้วก็ ประมาณในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยบริเวณนี้ก็ยังมีหิมะตกอยู่นะครับแต่วันนี้เราโชคดีว่า หิมะไม่ตก ตอนนี้ขึ้นมาถึงจุดที่เป็นทะเลสาบแล้วที่ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยรถนักท่องเที่ยวจอดเยอะมากเลย คือจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่มา Sikkim เลยล่ะทะเลสาบฉางโกเนี่ย ตรงนี้เป็นทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์นะครับของคนบริเวณนี้ทั้งคน Sikkim เองคนทิเบตคนภูฏานเนี่ย ทะเลสาบฉางโกเนี่ย เป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำหลายสายนะครับ เขาก็เลยบอกว่าทะเลสาบแห่งนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง ของอีส Sikkim นะครับหรือ Sikkim ตะวันออกถ้าใครมา Sikkim ตะวันออกต้องมาถึงจุดนี้ครับทะเลสาบฉางโกจุดสุดท้ายที่ชาวต่างชาติอย่างเราจะขึ้นมาได้นะจ๊ะคือหลังจากนี้ไปเนี่ยไปนาตูลาพาสวนลงไปทางซูลุกเนี่ยเขาไม่ให้ชาวต่างชาติอย่างเราไปแล้วครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายนะนี่พูดไปก็เหนื่อยไปหอบไปนะครับเพราะว่าความสูง 3,800 เมตรอากาศเบาบางทำอะไรต้องทำช้าๆค่อยๆเดิน ทะเลสาบฉางโกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์นะที่มีมานานแล้วแล้วก็น้ำจากทะเลสาบเนี่ยมันก็จะไหลลงไปเป็นหนึ่งในแม่น้ำสายหลักของ Sikkim นะครับตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่ามีพระลามะเนี่ยนะครับเขาจะทำนายสีน้ำของทะเลสาบแห่งนี้ถ้ามันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นมาก็คือเป็นทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์แหละที่คนที่อยู่บนเนี้ยที่เดินไปที่เบตไปอะไรเนี่ยเขาก็จะมาบริเวณทะเลสาบแห่งนี้ทะเลสาบช้างโก ไม่ได้ผมชอบเงาสะท้อนในน้ำเนี่ยเงาสะท้อนในน้ำนี่สวยมากเลย แล้วก็
อ้าวคุณบุรี
ครับ
เพิ่งมาถึงแล้วครับ
เพิ่งมาถึงครับคุณตาหยีคุณไม่มีอาการแพ้ความสูงอะไรเลยเหรอ
โอ้ยังเลยครับคุณบุรีครับ
ผมเดินหอบมะเนี่ย
จริงว่าลูก ฝึกหายใจลึกๆลูก
แล้วเขาบอกว่า
ครับผม
ตาหยีนะครับจะเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดที่มาทะเลสาบฉางโก
ครับผม จริงครับลูก
ไม่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาด้วยตัวเอง
อ๋อ
ขี่ yak ที่นี่ด้วย
ยักษ์กายครับยักษ์กายแม่
แยกกาแม่อะไรเนี่ยไปผมอยากถ่ายรูปคุณขี่ yak ผมจะส่งไปให้หลานดู หยีกับ yak เป็นของคู่กันนะครับ
ไม่เขียนยกมือ เดี๋ยวจะได้ต่อรอแม่ง
ตอนแรกอะบอกว่า 250 รูปีพอเราอยากนั่งจริงๆแม่งบอกว่า 1,250
โอเค 10 yak right 1,000 900 rupee โอเค
เนี่ยให้พ่อคุย
ตาหยีขี่ yak ว้าเท่จริงเลย โอ้ทัวร์ขี่ yak ฮะใครมาที่ ฉางโกเล็กนี่ก็ต้อง ทัวร์ขี่ yak นะครับแบบเรานะครับทำอย่างนี้นะครับชมทะเลสาบชมทะเลสาบ โอเค เหมือนวัวเนี่ยเนาะแต่ขนมันยาวอะ ครับว่าชุด Ultimate นี่นะครับของ Touratech นี่นะครับใส่มาลุยหิมะลุยอากาศแบบนี้นี่คือสบายอ่ะอุ่นอ่ะถ้าเราใส่ชุดนี้ไปขี่มอเตอร์ไซค์แบบที่ยุโรปหรือที่แบบที่อากาศเย็นๆหนาวๆนี่คือหายห่วงเลยครับชุดนี้มันอุ่นจริงๆ ด้วยสวยมากดูวิวข้างหลังดิ
เอาแล้ว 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 ตามไม่เอานะ ตามไม่เอานะ
โอ้โห เข้าเป้าเลย
คุณคิดว่าคุณไม่ได้ บง นะมงนะลูกนี้มงเลยมง
ทริปนี้เรามีเสื้อด้วยนะ ถ้าได้สังเกตดีๆ ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มขี่รถขึ้นมาเมื่อวานเนี่ย มันจะมีเสื้อเจอร์ซี่ คือเป็นเสื้อไว้แบบขี่วิบาก หรือไว้แบบใส่กันแดด เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เป็นตัวข้างในเนี่ย แต่วันนี้เป็นเสื้อยืด เราให้ทางบริษัท Thaimotojersey เนี่ยเป็นคนออกแบบให้ เขาออกแบบให้ได้ด้วยนะ แล้วก็มีเนื้อผ้าให้เราเลือกหลากหลายนะครับ เมื่อวานมันก็ระบายความร้อนได้ดีนะ เนื้อผ้ามันจะนุ่มสบายนะ ถ้าเผื่อกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มไหนนะ อยากจะมีเสื้อกลุ่มเป็นของตัวเอง หรือเวลาจะออกทริปอย่างเงี้ย อยากจะมีเสื้อทริปให้เขาออกแบบให้ก็ได้ แล้วก็ไปเลือกดูได้ทั้งเสื้อยืด แล้วก็เสื้อเจอร์ซี่เลย ผมว่าเหมาะกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์แล้วก็กลุ่มเที่ยวอย่างเราเอามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยกับเสื้อตัวนี้หน่อยครับพวกเรา หิมะตกแล้ว
รวมกันมันกว่า at Sikkim EP ต่อไปครับ เราจะพาขึ้นไปที่North Sikkim เปรียบเสมือนสวิตเซอร์แลนด์แห่งอินเดีย จะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ติดตามได้ EP หน้าครับ